สวัสดีครับผม คุณชนบทหากินหมานครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดที่เก่าครับผม เป็นเหยื่อเขียดนะครับใส่ไว้สิบห้าหลังครับพี่น้อง เมื่อคืนน่ะมาจับเขียดไว้ครับผมจับเขียดไว้ก็ ก็จะได้ใส่พี่น้องกระดึกนะครับ ใส่ทิมไว้แล้วก็เลยกลับไปเลยครับบ่ได้เบิ่งนะครับผมกลับมาเบิ่งตอนเช้าทีเดียวนะ ก็ไม้เก่าครับผม บ่อน้ำข้างหลังครับพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อเด้อไม้ก็ได้เพราะว่าช่วงนี้ก็ โควิดระบาดแล้วพี่น้องเนาะครับออกข้างนอกก็ยังบ่ได้ครับพี่น้องก็เลยหากินอยู่ในฟาร์มก่อนครับผม มีเสียงเครื่องเขาดูดน้ำครับผม เห็นบ่อน้ำในฟาร์มครับพี่น้องเอ้าเบิ่งไม้ครับผม เราลุ้นน้ำกันสิมานบ่นะครับ นี่พี่น้องครับ ไม้เก่าครับแต่ว่าเปลี่ยนมุมใหม่ครับ <laughs> ปกติผมจะ ใส่อยู่ทางมุมมุมทางแถวพุ่นครับ ที่ทางน้ำไหลอยู่ทางพุ่นนะครับที่ใส่ปกติใส่อยู่พุ่น ตอนนี้ผมใส่อยู่แถวช่วงกลางๆกลางครับพี่น้อง อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกหลังเด้อครับพี่น้องมันสั้นครับเบิ่งแต่ฟังครับ <laughs> มันสั้นอีหลีครับพี่น้อง นะครับ อาจสิถ่ายให้เบิ่งแค่บางหลังเนาะครับเอ้าเบิ่งดูน้ำกันครับพี่น้อง พี่น้องครับเบิ่งหลังแรกอะ ถอนเลยครับผม นี่ครับ ผมผูกเบ็ดไว้นี่ครับ กองกองกองสั้น นี่เชือกครับพี่น้องเห็นบ่ครับผมผูกไว้สังเกตเบ็ดผม <laughs> ผมจะผูกเชือกทุกอันนะเพราะว่ามันปักบ่ได้ครับพี่น้องมันเป็นดินเป็นหินนะครับบนหิน เป็นเชือกตึงๆพี่น้อง ผมสิดึงลองเบิ่งนะจะอยู่บ่ คือหลวมๆครับเอ้าให้ผมสาวเบิ่งก่อนเนาะ มีตัวอยู่พี่น้องมีตัวอยู่ นี่อ่ะมองเบ็ดมาแล้วครับเบ็ดมาแล้ว โอ้ อ้วนตับเลยครับผม ไอ้แล้วพี่น้องครับน่าจะมีครับโลกว่า จะจอดครับผม นี่ครับพี่น้องแต้มแรก นี่หลังแรกเลยครับลงมาเบิ้งเลยถึกเลยครับ ปลาบอนี่บ่มีตัวน้อยเลยครับสายนี้ก็ต้องเป็นสาย พี อี ครับผม นี่ครับเหยื่อเขียด โอ้พี่น้องอ้วนตับเลยครับ จะมีได้โลเคิง โอ้หลุดน้องหลุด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  เอาผมเก็บปลาก็แล้วกันครับผม เดี๋ยวสั่งให้เบิ้งอีกทีหนึ่งตัวนี้นะเขาได้ครับผม อย่าเจ็บกับแขนนะพี่น้อง <laughs> กำมงมีแต่ครับ เข้าตาพี่น้อง เบ็ดเบอร์สิบหกนะครับ การสั่น เอ้ามาแล้วพี่น้องครับ หนึ่งแต้มครับผม น่าจะประมาณโลครึ่ง นะครับผม อ่ะรุ่นต่อไปครับ หลังนี้บ่กินครับพี่น้องเขียดตาย ตายบ่ตายครับเขียดตาย นี่ครับทุกหลังผมจะตอกเชือกไว้ครับ ต้องผูกเชือกไว้น้ำครับบ่ซั่น บ่ได้กินแท้ๆพี่น้อง เขียดตายครับผมทิ้งไปเอาลุ้นหลังต่อไปครับ พี่น้องครับทางนี้มีรุ่นนี้แล้วครับผม นี่ครับผม ผูกแล้วไว้นี่ครับ แต่ว่าเบ็ดมันถอนนะพี่น้อง เชือกไปทางพุ่นครับเนาะ ตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม ตั้งกล้องแป๊บนึง โอ้คุณครับพี่น้องเบ็ดอะ บ่อยู่ครับ เสียดายแท้ โอ้สงสัยมันหลุดครับผม โอ้ยเสียดาย มันถอนนะพี่น้องอุตส่าห์ผูกไว้ เอา เอาไหมครับพี่น้องโอ้เสียดายครับหลุด หลังนี้ก็บ่กินครับพี่น้อง เขียดยังเหลือคือเก่าครับผม อ่ะขออย่าเจ็บเป็ดแป๊บนึงครับ เบื้องหลังนี่พี่น้อง หลังนี้ก็ถอนครับ แต่ว่า ปลาน่าจะไปอยู่กับผมเพอเบ็ดมันฟูครับ เนี่ยผมผูกไว้ <laughs> เนี่ยผมผูกไว้ เนี่ยเบ็ดมันฟูครับน่าจะหลุดครับพี่น้องโอ้เสียดายครับหลุดสองตัวแล้วเศร้านี่ เอาเก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง หลุดหลังต่อไปครับ หลังนี้ก็บ่กินครับผมเขียดยังอยู่คือเก่าครับ นี่พี่น้องมาเสียงดังน้ำเครื่องครับ เป็นเครื่องสูบน้ำเป็นน้ำประปาในฟาร์มครับพี่น้อง นะครับ นี่ อ่ะเมืองหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังพุ่นก็เห็นอยู่ครับ ได้เขียดอยู่ครับ บ่กินครับพี่น้อง เก็บไปก่อนครับผม หลังนี้ก็ยังเหยื่ออยู่คือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าเหยื่อตายครับผม อ่ะเก็บเบ็ดครับผมลุ้นหลังต่อไป หลังนี้เหยื่อบ่เหลือครับพี่น้อง ก็ถึงปลาก็กัดดีอยู่นะพี่น้อง หลังนี้เหยื่อบ่เหลืออ่ะลุ้นหลังต่อไปนะครับผม อีกหลังนึงครับ <laughs> เหยื่อก็บ่เหลือแล้วพี่น้อง โอ้ยามมาหลายหลังแล้วพี่น้องว่ามันสิได้แค่ตัวเดียวบ่ครับ เบิ่งครับหมายมันสั้นครับพี่น้องทุลักทุเลอีหลีครับ เอาเดี๋ยวเก็บเบ็ดต่อไปครับผมลุ้นหลังต่อไป เหลืออยู่บ่หลายหลังหรอกครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับพี่น้อง เหยื่อบ่ยังอีกแล้วครับ อ่ะลุ้นหลังต่อไปครับผมเหลือสองสามหลังครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับผม <laughs> แต่ว่าเหยื่อบ่ค่อยย่างครับพี่น้องเหยื่อหมดดีครับเหยื่อร่อนดี แต่ว่าปลานี่กัดดีเติบอยู่ครับ หลังนั้นก็บ่ถือครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ <laughs> โอ้ผมสงสัยสิได้ตัวเดียวพี่น้องอ่ะเหลืออีกประมาณสองสามหลังนี่แหละพี่น้อง เราลุ้นน้ำมันครับ หลังนี้ก็เหยื่อบ่เหลือครับพี่น้อง เอาเมืองหลังต่อไปครับผม โอ้โหพี่น้องลุ้นมาหลายหลังครับผม ตั้งแต่พุ่นครับ <laughs> หลังสุดท้ายครับพี่น้อง นี่ครับใส่ทาน้ำที่ผมเคยใส่ครับที่ผมใส่ แหงูใส่เบ็ดตะกอนครับ นี่ใส่หลังสุดท้ายจากนี้ หลังสุดท้ายเบ็ดท้อนนะพี่น้อง นี่ครับเป็นตะเชือก ผมผูกไว้ เอ้า ผมตั้งกล้องแป๊บนึงครับพี่น้องลุ้นน้ำกันสิมานบ่ หลังจากที่ถอนไปสามหลังได้แค่ตัวเดียวนะครับพี่น้อง เอ้าเบื้องหลังนี่ครับหลังสุดท้ายครับ ฝังมันสั้นนะพี่น้องถ่ายเบื้องไกลๆเมื่อไรครับ ต้องตั้งกล้องไว้สูงจักหน่อยครับพี่น้อง พี่น้องเบ็ดอะ อ้วนตับอีกแล้วพี่น้อง แกเชือกกันครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่ก็กำบ่หุ่มกันครับพี่น้อง เฮ้ยสิรุดครับ ผมว่ากันน่าจะมี โรคกลัวกันนะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมไปสรุปงานอีกทีนึงครับพี่น้อง มันมาด้วยครับผม ก็สรุปผลงานครับผม เบ็ดครับจริงๆเอามาเมื่อคืนเอามายี่สิบหลังครับพี่น้อง ใส่บะเบิดครับหาเขียดบ่ได้ครับแต่เขียดอยู่ประมาณสิบสามสิบสี่ตัวพี่น้อง ก็ได้อยู่สองแต้มครับผม ถือว่าใหญ่ครับผม นี่นะครับ น่าจะมีโลกลัวครับแต่ละตัว เสียดายครับพี่น้องรุดไปสองตัวนะครับว่าสั่นก็เสียดายสี่แต้มอยู่ครับ มันดึงเบ็ดถอนแต่ว่ามันรุดนะครับผม เอาถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องก็ได้อยู่ได้กินเนาะครับผม อ่านี่เสียงน้ำไหล มองที่ผมเคยมาใส่ เม็ดทุกเทือแล้วครับผม คือเคยใส่งูนะครับ เอา ถือว่ามันมาครับพี่น้อง วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ทำนี้เด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อครับพี่น้อง วันนี้ขอจากไปโดยภาพ ปลาตัวใหญ่ครับพี่น้องสองแต้มครับผมอ่ะมันมันครับผมสวัสดีครับ
เอ้ลงไปที่นาละ
ลงทุกอันมันลงสี่อัน
โรเซีย
แต่ว่าหลุดสองตัวได้สองตัวนะไม่งั้นได้สี่ตัวเลยเนี่ย เดี๋ยวช่างลองดูเอาช่างดิ เอาเกี่ยวเลย
เดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ อ่ะยกขึ้นดิสองตัวนี้กี่โล ให้เลขมันนิ่ง โอ้สามกิโลแปดพอนิ่งแล้ว
เออนี่เดี๋ยวแกจะถือ สี่โลตัวละสองโลแกถือโลไม่หรอ
เกือบเกือบสี่โล
เลยแค่สองเค
อืมสามโลแปด